สวัสดีครับผมบอยเอ็กคาเวเทอร์นะครับ มาดูประวัติหน่อย CAT สามสองศูนย์ Next Gen กับงานขุดสระใช้น้ำเพื่อการเกษตรปลูกทุเรียนนะครับ โอ้โหขุดสระได้ฝีมือแฮะ ดูสิ slope นี่ไม่มีที่ติ เนียน องศาได้ อันนี้เขาเรียกว่า slope หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสามมันต่างหากนะครับหนึ่งต่อสามมันจะนอนแบบนี้นะหนึ่งต่อสี่จะนอนอีก หนึ่งต่อหนึ่งก็จะตั้งราวๆประมาณนี้นะนะ แต่ขุดได้สวยฝีมือมาก นะฮะ ดินตับม้านะครับสีเทาๆด้วย เข้าอยู่แต่แต่แต่พื้นมันแคบไปหน่อยนะ ถ้าพื้นมันกว้างๆนี่จะเข้าได้ดีกว่านี้นะฮะเพราะว่าเจาะได้เป็นหน้าเป็นหน้าไปแล้วก็ขุดไปตามหน้าของมันนะ ทอยสามท่อนะครับ หรือว่าสามช่วงไมโครนะฮะ กับสามสองศูนย์ Next Gen คู่หูเก่าผมเองเนี่ย ตกทอดมาถึงป่าวันนิสซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนู้นหน่อย ดูองศาในการ slope นะครับ คือเสมอกันมากอะฮะ ไม่มีนูนไม่มีตีนขาตีนหายเลย นี่เขาเรียกว่าฝีมือของแท้นะ ไม่ได้ชมไม่ได้ยอนะผมพูดจริงว่าผมอะ เวลาใครฝีมือผมก็พูดจริงอ่ะ เออ คือมันสวยมากอะ ขุดเข้านะ เออเออ